มืองไทย
มาเที่ยวเมืองไทย
อ๋อมาเที่ยวแวะมาเที่ยวอ๋อแวะเปลี่ยนเครื่องอ่า
แวะมาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าร้อนมากนะช่วงนี้
เออ
ร้อนแบบตกใจแหละ
อ่า
อืม
ชีวิตที่อยู่เมืองนอกมันทำอะไรบ้างที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เห็นอโป
เราหายไปเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาก็ก็มีไปดูโชว์ของโฟเฟอรี่ของ เพเจ เนี่ยไปสวิสแล้วก็ไปถ่าย อ่าอะไรอะ รายการโชว์ที่นิวซีแลนด์อะไรพวกเนี้ยอืมสามารถติดตามได้
อ่า อ่า
เออ
เป็นเรตี้
เป็นยังไงบ้างแบบไปเดินสายที่โน่นหมดเลย
ก็สนุกนะครับก็เราได้เหมือนร่วมงานกับทีมของ ต่างชาติอะ ว่าเออเขามีวิธีคิดยังไงเขาจัดการยังไงเขาวางแผนยังไงก่อนที่เขาจะไปทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันเจ๋งนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เก็บเอามาใช้อ่ะ
เออไปอยู่มานานขนาดไหนไปไปอยู่นานขนาดไหน
อืม มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะพี่แต่ว่ามันเป็นแบบไปต่อเรื่อยๆอ่ะสมมติไปที่นี่เสร็จกลับมาแล้วบินไปที่นี่ต่อบินไปที่นี่ต่อบินไปที่นี่ต่อ
อ่า อ่าไม่งั้นพี่ถามการปรับตัวแต่ละประเทศที่ต้องไปทำงานกับคนละทีมมันยังไงบ้าง
โอ้มันยากอ่ะ ตรงที่ คือภาษาที่เราใช้บางทีมันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
บางบางทีเจอทีมแบบ ทีมจีนบางทีเจอทีม ฝรั่งต่างชาติอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับ culture เขาว่าจริงๆแล้วแบบเขามีวิธีการกินข้าวยังไงการพูดคุยยังไงการทำงานเป็นยังไงวางแผนของเขาอะไรเงี้ยก็ก็ปรับตัวแต่ก็สนุกดี
เออไออย่างโคต้องฝึกภาษาเพิ่มหรือเรียนเพิ่มเป็นหลายๆภาษาไหมเพราะว่าเราต้องเจอคนเยอะ
อืม
ก็พยายามอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีแบบว่ามีโปรเจกต์ลับมันก็เลยแบบเอาเวลาไปทุ่มเทตรงนั้นซะเยอะ
อืมรับยังไง
รับเลยเหรอ
รับมากรับมากบอกไม่ได้
เป็นโปรเจกต์ขายที่
<laughs> เป็นโปรเจกต์ที่เชื่อว่าทุกคนจะจะต้องว้าวเพราะเพราะแม้แต่โปเองโปก็ว้าวกับกับทีมที่โปได้ทำงานกับทุกคนที่อยู่ในงานเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีอะกับการที่
อืม
ที่ที่ได้ทำงานเนี้ยรู้สึกเป็นเกียรติ
ไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เหรอเออ
กับคนไทย
ซีรีส์เหรอ
ไม่บอกหรอกนะ
เออพยักหน้าก็ได้
เป็นเป็นเป็นงานเป็นงานแสดงอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เป็นการแสดงครับ
เออจริงๆพอไปร่วมงานกับต่างประเทศแล้วสิ่งที่มันได้กลับมามีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
เออ
ความเร็ว
ความตรงเวลาความอะไรอย่างนี้เหรอ
ความเป๊ะ
ใช่ความตรงเวลาหรือว่าการปรับตัวเพราะสมมติว่าเขาวางแผนไปแล้วใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ตรงตามแผนทั้งหมดหรอกแต่เราจะทำไงให้เรายังสามารถที่จะเดินกันต่อไปได้ทั้งทั้งทีมอะไรเงี้ย
อืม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 
อืมแล้วเราเหมือนเหมือนเป็นการฝึกกันไว้ใจกันอะว่าเราก็ต้องเชื่อใจเขาว่าเขาก็จะทำงานเต็มที่เราก็จะทำงานใน part เราเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การสคริปต์ความเร็วในการปรับตัวเรื่องของการทำงานคือพอทำเสร็จมันต้องกลับมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปต่อเปลี่ยนเสื้อผ้าไปต่อเงี้ย
อืม
แล้วงั้นคือสคริปต์ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ
อืมอืม
มันมาถึงตอนหน้างานแล้ว แต่เราต้องปรับตัวว่ามันทำไงให้มันเป็นเราที่สุด
อ่า อืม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 
แบบยังไม่เสียตัวตนเราไปอ่ะ
อืมอืม
ให้มันพูดเป็นภาษาเราเลย
จริงๆมันยังมีเคอะเขินหรือมันยังมีความเก่งอยู่ไหมหรือว่ามันโอเคแล้ว
ตื่นเต้นทุกครั้งนะที่ที่ได้ทำอ่ะ
เออแต่สีหน้าที่รูปออกมาเราไม่ดูแบบว่า professional อยู่นะ
การแสดงอ่ะ
อ้าว
การแสดงมันแบบเออ
อ่ะมันทำยังไงถ้ามันต้องเขินถ้ามันต้องเจอแบบว่าคนดังระดับโลกหรือว่าที่เขามาเออ
เราก็ เราก็พยายาม พยายามลืมไปอ่ะพยายามลืมว่าเขาเป็นใครเหมือนเราโฟกัสว่าเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่าเออ อ่า เออ
เออเหมือนแบบพยายามเก๊กอ่ะพยายามเก๊กครับ
นิ่งๆเข้าไปเหรอนิ่งๆ keep look keep cool เออเออ
แต่จริงใจ ใจใจสั่นมากแต่ก็โอเคเพราะทุกคนเขาเขา
เออ
professional มาก
เออ
แต่ละงานที่เราไปก็ถูกจับตาแบบเป็นสร้างมูลค่าสื่อเยอะมากตลอด
เออ
ครับขอบคุณครับ
ด้วย
เพราะอย่างไรคนมองว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนดังระดับโลก
อืม
ไปแล้วเราดีใจมากที่คนเขายกให้ตรงนี้
กับคำนี้
ดีใจมากๆดีใจมาก
อืมอืมอืม
เพราะมันมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วมันมันมีคนที่เขาแบบเฝ้าดูและเป็นกำลังใจให้เราอยู่ หลายที่มาก จริงจริงๆก็เพราะพวกเขาแหละ มันไม่ใช่แค่โปหรอก
อืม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 
เป็นพวกเขาส่งพลังใจส่งอดหลับอดนอนแล้วแบบให้กำลังใจพวกเราตลอดเวลา
อืมอืม
อืมก็ดีใจจริงๆขอบคุณพี่ที่สื่อทุกคนเนี่ยอดหลับอดนอนใช่ไหมลงง่ายนะขอบคุณครับ
เพราะ เออ จริงๆโปตกใจไหมเวลาพอไปดูโชว์หรือออกมาแล้วมีแฟนคลับที่ไม่ใช่คนไทยคนต่างชาติมายืนกรี๊ดอย่างไรคืออย่างที่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันดีใจแค่ไหนที่มายืนกรี๊ดเรา
ดีใจมากดีใจมากว่า มันเหมือนมันมันพูดคนละภาษาแต่เขาสามารถเข้าใจ
อืมอืมอืม
attitude หรือว่ามุมมองที่เราอยากส่งผ่านถึงเขาอะ
อืม
เออแล้วเขาก็เหมือนเหมือนตีปิงปองแล้วส่งกลับมาแล้วมันเป็นการเหมือนเติมเต็มกันอะ อืม
อืมมีคุยกับเขาไหมมีคุยกับเขาไหมหรือว่ายังไง
พูดคุยบ้างนิดหน่อย
เออเออ
แล้วก็ขอบแต่ที่ประทับใจที่สุดเลยคือตอนนั้นไปมิลาน
อ่าอ่า
แล้วมันเป็นวันเกิดพอดียี่สิบสี่กุมภาแล้วทุกคนน่ะร้องเพลง
อ่า
Happy Birthday ให้
ตรงลานตรงข้างหน้าที่ออกมานะ
ใช่คือตอนนั้นนั่งรถไปนั่งรถไปที่โชว์เสร็จปั๊บพอลงมาทุกคนร้อง Happy Birthday ให้นะตกใจมากแล้วก็ประทับใจ
อืมอ่ะ
แต่ว่า คือเหมือนเขาใส่ใจอ่ะ
เออไอะอย่างวันเกิดที่ไปเจอกับนาโอมิมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่ามา
คือ คือจริงๆต้องขอบคุณพี่ป่านนะพี่ป่านเขา ซีกันกับพี่ปอนแล้วเขาก็บอกพี่ปอนเฮ้ย อ่าพี่นาโอมิเนี่ยเขา เขาอยากจะเจอ แล้วเราแบบว่าเรา make time ได้ไหมแล้วพอมีโอกาสได้ไปเจอกันมันมันทำให้เห็นว่า อันนี้คือคนที่ เขาเขาเขาอยู่มานานมากแล้วเขายังอยู่ได้ดีอะ
เออ
แบบวิธีการวางตัวแววตาการมีปฏิสัมพันธ์กับคนการนึกถึงคนอื่นการวางตัวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้ความ humble อ่ะ มันดีนะ
เออ
มันมันมันทำให้เราอยู่ได้ทุกที่ปรับตัวได้กับทุกคนมันคือการให้เกียรติทุกคน
เออ
ก็ น่าสนใจ
ตอนไปเจอเกร็งไหม
ก็มีตื่นเต้นนะ เพราะว่ากว่าจะขึ้นไปได้อะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วมันเป็นเพนท์เฮาส์ใช่ไหมแล้วก็มันมี security guard อยู่เต็มไปหมดเลย แล้วกว่าจะเข้าห้องเขาได้ แล้วเข้าห้องเขาคือมันมีคนอยู่กับเขาเต็มไปหมดเลย
อืม
มันคือคือเรารู้เลยว่า การที่เขาจะดูแลคนเหล่านี้ได้ หรือแบบจัดการทุกสิ่งได้มันแบบ มันคือการวางตัวและประสบการณ์
อืมอะไรคนชื่นชมที่เราไปสอนเขาไหว้
ครับ ครับเขาถามเขาถามจริงๆเขาน่ารักมาก เขาเหมือนแบบพูดคุยเราว่า การทักทายของ you อ่ะคืออะไร เราก็บอกว่าเป็นเป็นการไหว้เราสอนเขาไหว้พอเสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่ะคนเดียวเราส่งความสุขให้กับแฟนๆได้ไม่พอหรอกงั้นทำ mini heart กันครับอะไรเงี้ยแล้วส่ง mini heart มันก็เป็นทาย
เออ ทำไมถึงเลือกที่จะสอนเขาแบบเป็นไงบ้างสอนไหว้แล้วเป็นไงความรู้สึกเราเป็นยังไงที่แบบ
เขา ปกปกว่าความไหว้มันสวยงาม อืมมันมันมันคือการเคารพกัน
อืม
แล้วแล้วพอเขาทำมันมันก็น่ารักมากเงี้ยแล้วที่สำคัญก็เลยให้เขาทำ mini heart
อืมได้บอกเขาไหมว่าเขาไหว้สวยยังไง
น่า บอกไม่ทัน <laughs> แต่เขาน่ารักมากเขา happy birthday แล้วด้วย
เออใช่อ่ะ
เขาแบบรู้ด้วย
อ่ะเขาลงลง
อืม
รู้สึกไงบ้างคะตอนที่เปิดมาเห็นตรงนั้น
ก็ก็ก็ตกใจอะรู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> ที่เขาแบบ เออเขาเราแบบตัวเล็กมาก แต่เขาแบบ รู้แล้วก็ ให้ space เราตรงนั้น
เออจริงๆได้คุยอะไรกับเขาบ้างตรงนั้น
ก็นี่แหละครับ ก็ทักทายสอนทักทายพูดพูดคุยกันเป็นไงบ้างเป็นไงมาไง เคยมาไหมอะไรเงี้ยเขาน่ารัก
อืมได้อะไรจากเขาบ้างตอนไปเจอ
ได้ได้การวางตัว ได้มุมมอง และที่สำคัญได้ความ humble แล้วก็ การให้เกียรติผู้อื่น
พี่ถามหน่อยนะพี่ถามลุควันนี้หน่อย
ครับ
มันมันกล้าจองแค่ไหนหรือมัน cool แค่ไหนกับการไว้หนวดของเรา
โอ้วันนี้เอ่อการไว้หนวดมันเป็น เป็นความชอบส่วนตัว นะความชอบส่วนตัว <laughs> ให้เหมาะลุควันนี้ไง
แต่เราไม่เคยเห็นไงปกติเราจะเห็นหน้าใสๆมันต้องมันต้องการเข้มแค่ไหนหรือมันต้องการ
ครับ
cool cool keep cool หรือยังไง
ที่โกนหนวดมันหาย
แป๊บนึงมันหายด้วยต้องซื้อใหม่ถ้ามันยาวได้ขนาดนั้นลูก
ซื้อไม่ทันไงก็เลยมาลุคนี้เลย ก็เลยว่าโอ้ยเราอยาก
เออหรือว่ามันต้องเออมันเลยโกนไม่ได้มันต้องเลี้ยงไว้เพราะถ้าถ้าตกแต่งเอฟเฟกต์มันจะไม่เนียนหรือเปล่า
เออ เอารู้แล้วไม่แอบถามปะเนี่ย มันหลอกถามปะเนี่ย
เออก็เราโปรตอบเนี่ยว่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ มันเป็นโปรเจกต์ใหม่
เออ
เออ
อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าทุกครั้งที่โปเห็นโปก็ภูมิใจอะว่าเออ เป็นเกียรติมากที่ เขาเขาเขาให้โอกาสเราได้ไปร่วมงานกัน
อ่า
เออ
แฟนๆว่าไงกับลุคนี้บ้างเพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นหน้าใสๆแบบยิ้มแต่ตอนนี้คือแบบ
กับลุคไว้หนวดอย่างเงี้ยเออ คมเข้ม
แฟนบอกว่า ไม่เป็นแม่แล้วนะ
อุ๊ยทำไมเป็นอะไร
แต่เรา
เขาจะเป็นอะไร
เขาบอกว่าฉีกสัญญานะไม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวกำพร้าแม่นะทุกคนนะ
เอ อทำไมเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากเป็นมากมากมากกว่าแม่หรือว่าไง
เขาอยากเป็นคนดูแลที่ดีที่น่ารัก
เอ อ
เออจริงเราชอบลุคไหนกว่ากันระหว่างแบบเออ
กับใสๆที่ไม่มีกับลุคนี้
มีหนวดกับใส
จริงๆจริงๆต้องถามแฟนๆว่าเขาชอบลุคไหนกันอ่าให้โหวตเข้ามา
ๆเออ
เอาเหรอแล้วโปชอบลุคไหนหมายถึงว่าโปมองกระจกแล้วที่มันไม่มีมีดโกนหนวดอะเรารู้สึกว่าเราชอบลุคไหน
เหรอ
จริงๆก็คนละแบบจริงๆลุคนี้ก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเออเราเราเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเราเห็นเราตัวเองโตขึ้นอ่ะ
อ่า
เออ
อืมเพราะเราจะเก็บภาพเราตั้งแต่เด็กๆมาเราดูเออโตขึ้นแล้ว
เรา อันนี้คือหนวดยาวที่สุดเลยตั้งแต่
ยาวสุดในชีวิตแล้วเนี่ยภูมิใจมากเลยที่หนวดมันไม่หล่อมแหลม
อ่า เออมันเลี้ยงยากมันมันเลี้ยงยากมาเพราะบางคนรู้สึกว่ามันบางทีมันไม่เป็นแพรหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยมันต้องดูแลยังไงบ้าง
อืม เราก็นะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ขอให้ให้หนวดมันขึ้น
แป๊บนึงมึงจะช่วยกัน
หรอ
บทไหนบทไหนแนะนำเลย พ่อจักรวาลหรือไงลูกแนะนำค่ะลูก
เออยังไง
คือมันยังไงบ้างมันต้องดูแลมันต้องเล็มเออ
ต้องต้องคอยดูแลยังไงบ้าง
เราก็แค่เล็มไง เล็มไปเรื่อยๆแล้วพอมันเริ่มได้ทรงแล้วอ๋อโอเค
อืม
อย่างแฟนๆว่าไงบ้างที่แบบหนวดเยอะๆ
อืม
เป็นแฟนชอบนะ
เออ
แฟนเห็นแล้วแบบว่า
หล่อเข้ม
ประทับใจ
อืม
บอกว่าโอ้ยอย่าโกนหนวดนะอย่าเอาที่โกนหนวดไปโยนทิ้ง
เรียกว่าหนวดมหาเสน่ห์อย่างนี้เหรอ
อืม
มั้ง เฮ้ยหนวดแมวหนวดแมวเออหนวดแมว
ไม่แมวแล้วมั้งนี่ยิ่งกว่าแมวอีก
เมียวเมียว
เสือแล้วเนี่ย
<laughs>
เอออ่ะปีนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างครึ่งปีหลังสำหรับโป
ได้
นอกจากงานต่างประเทศแล้วงานเมืองไทย
ได้เห็น โปอยู่กับพี่ไมค์
อุ้ย
เออ
ยังไงยังไงโปรเจกต์ไว้หนวดนี่เหรอ
ก็
นี่พี่พาดหัวรอนะโปรเจกต์ไว้หนวดเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่ามันจะยังไงเพราะว่า
อ่า
มีไมค์ต้องมีโปมีโปต้องมีไมค์อยู่แล้ว
โอ้
ก็ติดตามกันว่าจะเจอแน่นอน
มา เจอแน่ อืม
รับรองว่าทุกคนจะ
เซอร์ไพรส์
ประทับจิตประทับใจ
อืม
จากคอนเสิร์ตที่ไมค์ก่อนเลยไหม
ใช่ก็อยู่ในนั้นแหละแต่ต้องรอดูว่าแบบจะยังไงอ่ะต้องรอดู
อืมแต่พี่ไมค์ไว้หนวดเหมือนเราไหมหรือว่า
นั่นน่ะสิ
ได้ชวนเขาไว้ไหม
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังตั้งหน้าตั้งตากับโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ไปให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ
โปรเจกต์เดียวกัน
อาโปขึ้นคอนด้วยไหมขึ้นกับพี่ไมค์ด้วยไหม
ต้องรอดูนะ
อันนั้น process ชายถึงไหนแล้วคะ
อ๋อพอเสร็จชายเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลือกสินค้าเข้าไปอยู่ในซีรีส์
อืม
ก็ล่าสุดก็ไปลองไปลองแอลกอฮอล์โอ้ย รู้เลยว่า คือถ้าเกิดว่ากฎหมายหรืออะไรมันลงตัว โอ้โหคนไทยคนคนไทยมีดีมากอะ
อืมอืม
เรื่องของการที่แบบทำใดๆเหล่านั้นอะแม้แต่ขนมหรือทุกๆสิ่งอะที่เขาทำมารู้สึกว่า
อืม
เออ ความเป็นไทยเจ๋งเพราะจริงๆมีโอกาสได้ไปหลายที่อะอาหารไทยขนมไทยทุกสิ่งอะ แบบในมุมโปนะโป the best
อืมอืมอืม
อืม